ได้ยินนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ อาจจะค่อนข้างเหงาเหงาเมื่อเปรียบเทียบกับ 3 แบรนด์ก่อนหน้านี้นะคะ นั่งคนเดียวเลย จากที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่อะค่ะ เราจะเห็น passion จากคนที่ทำแบรนด์โดยตรงเนาะไม่ว่าตั้งแต่จะเป็นแบรนด์อิงกุนะคะHer Highness แล้วก็ Sista เองนะคะ ทีนี้เรามามองดูกันว่าภาพกว้างนิดนึงว่าทำไมตลาดสกินแคร์หรือว่า beauty care มันถึงน่าสนใจเหลือเกินนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยตาขอเข้ามาดูที่อัตราการเติบโตก่อนแล้วกัน อันนี้เราพูดถึงแค่ออฟไลน์เลยนะคะ ถ้าเกิดเรารวมออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นหลายเท่าทวีคูณเลยนะคะ ธุรกิจ FMCG นะคะที่เรามองว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญเนี่ยมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 3.5%ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะคะ ก็เรียกว่าสูงกว่า GDP โดยเฉลี่ยด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้ถ้าเรามา zoom in ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ topic ที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็จะแบ่งมาเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มสีฟ้าจะเป็นกลุ่ม personal care นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย liquid soap คือพวกครีมสบู่เหลวต่างๆนะคะ bar soap deodorant talcum lip care นะคะ แล้วกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่เป็น skin care คือบำรุงผิวดูแล ผิวทั้งกายและหน้านะคะ ก็คือจะในกลุ่มที่เป็นสีชมพู สีเขียวเนี่ยจะเป็นอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์ที่เป็นดูแลเส้นผมนะคะ แล้วก็สีส้มสีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นในแง่ของผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของเมคอัพ ทั้งหมดนี้คืออัตราการเติบโตทั้งหมดนะคะ ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าในกลุ่ม personal care ค่ะ จริง ๆ แล้ว overall โดยรวมประมาณเกือบ 2%นะคะ 1.8%แต่เราจะมี category ที่ค่อนข้างโดดเด่นที่โตเด่นกว่า category อื่น ๆ มาก ๆ ก็คือเรื่องของ lips care มันเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยเริ่มสนใจการดูแลตัวเองมากกว่าแค่การทำความสะอาดการชำระล้างแล้วนะคะ กลุ่มที่2 skin care ค่อนข้างจะเติบโตได้เด่นกว่าในทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์เลยนะคะ คือเติบโตมากถึง 10.5%ทีนี้ถ้าเราดูในแต่ละ category อะค่ะ ก็จะเห็นว่าอัตราการเติบโตเนี่ยโดดเด่นในทุก category เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น facial moisturizer นะคะก็คือครีมบำรุงผิว โตอยู่ที่ 9.8%เรียกว่า 10%ละกันนะคะ กลุ่มที่ 2 คือ baby moisturizer คือดูแลผลิตภัณฑ์ผิวกายนะคะครีมบำรุงผิวกาย โตถึง 14%แต่อีกอันนึงที่จะเห็นจากชาร์ตนะคะที่peak กระโดดขึ้นไปสุดๆ 24%ตัวนั้นคือตัว facial mask คือมาร์กหน้านะคะ ตัวนี้ indicate ว่าอะไร indicate ว่านอกเหนือไปจากการที่จะดูแลเรื่องของผิวพรรณของตัวเองโดยมาตรฐานแล้วเนี่ย ผู้บริโภคเริ่มเพิ่มbeauty regime มากขึ้นนะคะในการใส่ใจเรื่องของการใช้ facial mask มากขึ้นนะคะอันนี้แค่เป็นออฟไลน์นะคะอย่างที่บอกว่า ถ้ารวมออนไลน์นี่จะโตเข้ากว่านี้เป็นอีกหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะ ในกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่เป็น hair care นะคะ ก็คือดูแลผลิตภัณฑ์เส้นผมนะคะ จริงๆ แล้วอัตราการเติบโตที่มัน 2%แต่ถ้าเราดูแตกในแต่ละกลุ่ม category อะค่ะ จะเห็นว่ากลุ่ม category ที่โตค่อนข้างจะโดดเด่นในผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ก็คือเรื่องของ conditioner หรือว่าพวก super treatment นะคะ ก็เองนั่นแหละค่ะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าไม่ใช่แค่จะทำความสะอาดเส้นผมอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องการบำรุงเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะทำให้กลุ่ม conditioner หรือว่า super treatment เนี่ยโตมากถึงเกือบ 7%นะคะ ถัดมาในกลุ่มที่เป็น oral care ดูแลช่องปากนะคะ ก็ go beyond เรื่องของยาสีฟัน หรือว่าผลิตภัณฑ์เขาเรียกอะไรคะแปรงสีฟัน แต่ว่าเราจะเห็นเรื่องของ dental floss มีการใช้ dental floss กันมากขึ้น มีอัตราการเติบโตถึง 7.2%นั่นหมายความว่าผู้บริโภคกำลังมองในภาพรวมองค์รวมของการดูแลตัวเองนะคะ อันสุดท้ายคือเรื่องของ makeup ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น eye shadow blush lipstick พวกนี้นะคะ ก็มีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย FMCG เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบถึง 5%เลยทีเดียวนะคะ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมตลาดนี้ถึงน่าสนใจนะคะ เพราะอัตราการเติบโตจริงๆแล้วมันเอื้อต่อการเข้ามาร่วมในธุรกิจประเภทนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ว่าทำไมธุรกิจ Beauty and Skincare ถึงน่าสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมี opportunity ไปได้อีกนะคะ ประเด็นหนึ่งที่เราหยิบยกมาดูคือเรื่องของ penetration ค่ะ ว่ามีสักกี่ครัวเรือนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่ในปัจจุบันในประเทศไทยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเรียกว่าเกือบทุก household เนี่ยมีการใช้ personal care ไม่ cat ใดก็ cat หนึ่งอยู่แล้วนะคะประมาณ 98%แต่ถ้าเราสังเกตเห็นถ้าเรามาดูที่ facial moisturizer ค่ะ ครีมทาหน้านะคะ มี penetration อยู่ที่ประมาณ 49%เท่านั้น เรียกว่าครึ่งหนึ่งของครัวเรือนในประเทศไทยใช้ facial moisturizer เพราะฉะนั้นมันยังมี white space อีกครึ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะ convert ให้เขามาใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้นะคะแต่เลยมองว่าประเด็นนี้มันจะเป็นการบอกว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็น marketer เป็นแบรนด์ มันไม่ใช่แค่การแย่งชิง market share นะคะ แต่มันเป็นการทำยังไงที่เราจะ educate ให้ consumer หันมาใช้ผลิตภัณฑ์มากขึ้น เพราะมันยังมี white space อยู่มากนะคะเช่นเดียวกันกับพวกของที่เป็น cleanser นะคะ ปัจจุบันไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ facial cleanser บางคนอาจจะใช้สบู่ด้วยซ้ำนะคะ ก็จะเห็นว่า penetration อยู่แค่ประมาณ 40%เท่านั้นเองนะคะ นี่ก็เป็น 2 โจทย์ที่คิดว่าเออทำไมตลาด personal care ถึงน่าสนใจนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดถึงไทย beauty กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของ penetration นะคะตาหยิบยกขึ้นมาที่เป็นในเรื่องของ moisturizer ที่ดูแลผิวหน้าของผู้หญิงนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบว่าปัจจุบันในแต่ละครัวเรือนเขาใช้แบรนด์อะไร แบรนด์ international brand หรือว่าใช้ local brand นะคะ จะเห็นว่าสัดส่วนของการใช้ international brand ยังเยอะอยู่ประมาณ 16% penetration นะคะ ทาง ขวามือซ้ายมือนะคะและของ local brand เนี่ยจะอีก 13%นะคะแต่จะเห็นตัวเลขในวงเล็บข้างล่างอะค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงปีต่อปีนะคะกลุ่มที่มี penetration ที่สูงขึ้นก็คือกลุ่มที่เป็น local brand ตัวนี้เป็นตัวกำลังกำหนดว่าคนไทยเปิดรับ นะคะในการใช้แบรนด์ใหม่ๆ แบรนด์ที่เป็น local origin มากขึ้นนะคะก็เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทำไมถึงมี successful brand ที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้ถึง 3 แบรนด์ แล้วก็มีแบรนด์อีกมากมายอยู่ในตลาดให้เลือกกันนะคะเพราะว่าคนไทยเปิดรับ แล้วมันยังมี opportunity อยู่อีกเยอะมากเลยทีเดียว ตรงกลางที่เห็นเป็นสีเข้มๆปนกัน 11%นั่นหมายความว่ามีบ้านที่ยังใช้คู่กันนะคะมีทั้ง international brand แล้วก็ใช้ local brand ซึ่งอยู่ทรงๆค่ะประมาณ 11%นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจในธุรกิจของ beauty and personal care อีกบ้างนะคะ ผลงานสำรวจของเราอะนะคะ เราดู นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในกลุ่มสินค้าที่เป็น beauty and personal care ทั่วโลกนะคะ เราจะสรุปธีมออกมาได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมไปในทิศทางไหนนะคะ มีทั้งหมด 9 ธีมด้วยกันนะคะ3ธีมแรกเนี่ยจะเน้นย้ำในแง่ของ sustainability ซึ่งเทรนด์นี้เกิดขึ้นในทุกประเทศนะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของ clean กับ sustainability นะคะ เช่นใช้ eco friendly ingredient นะคะ cruelty free นะคะ ใช้ในแง่ของ ethic source หรือ ingredient นะคะ อันนี้จะเป็น common นวัตกรรมเลยที่แบรนด์ส่วนใหญ่หยิบยกขึ้นมาชูตรงนี้ จากเมื่อสักครู่ 3 แบรนด์ที่กล่าวไปก็จะมีเรื่องของ sustainability กล่าวถึงด้วยนะคะ อันที่ 2 คือโฟกัสในแง่ของประสิทธิภาพของ ingredient เป็นหลักนะคะ ingredient ที่เราได้ยินคุ้นหูกันมาก ๆ ในธุรกิจปัจจุบันนะคะ ก็คือเรื่องของไฮยา retinol niacinamide พวกนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการชูเรื่องของ ingredient ในนวัตกรรมนะคะ อันที่ 3 คือเรื่องของนวัตกรรมที่เป็น trusted advisor จะเริ่มเห็นแล้วว่าเราเริ่มมี influencer ที่ launch brand เพราะเขาสร้างความเชื่อมั่น สร้าง expertise ให้กับตัวเอง หรือแม้แต่ dermatology clinic ต่างๆ ก็ launch สินค้าแบรนด์ของเขาเองด้วยนะคะ ก็มาจากการจับเทรนด์เรื่องของ innovation จาก trusted advisor เช่นเดียวกันนะคะ ธีมอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคือเรื่องของ emergent trend เทรนด์นี้ก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ แต่ว่าในแต่ละประเทศอาจจะยังอยู่ในระดับ เริ่มต้น หรือบางประเทศเนี่ย mature แล้วไม่เท่ากัน มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือเป็นเรื่องของ personalization นะคะ target ในกลุ่มผู้ consumer specific มากขึ้นทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เขาอยู่ไม่จำเป็นต้อง go mass แต่ทำเพื่อตอบโจทย์ให้ personalize มากขึ้น ให้เขารู้สึกว่าสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ฉันในขณะที่ตลาดไม่เคยมีใคร offer อันนี้มาก่อนนะคะ คือเน้นในแง่ของ personalization หรือในแง่ของ taboo topic ต่างๆ เช่นอะไรที่เป็น social critic ค่ะที่ปกติคนอายที่จะพูดถึง อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงสินค้ายาสีฟันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราดูพรีเซนเตอร์ต้องแบบโหฟันสวยขาวเรียงชัดอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งถ้าเห็นจากโฆษณา เขาจะไม่ได้เน้นว่าฟันคุณต้องเรียงชิดกันสวยไซส์เท่ากัน แต่จริงๆคุณมีฟันห่างก็ได้ แต่ขอแค่ whitening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการ address เรื่องของ สิ่งที่คนอาจจะอายที่ไม่กล้าพูดถึงอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ เทรนด์ที่ 5 นะคะคือเรื่องของ format evolution นะคะจะเริ่มเห็นว่านวัตกรรมเนี่ยออกมาแบบ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายเข้าถึงง่าย ไม่ต้องมีขั้นตอนเยอะในการที่ผสมลงไปบนหน้าหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ fuss free easy application นะคะ เทรนด์ที่ 6 ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของ wellness focus คือดูในเน้นย้ำในเรื่องของสุขภาวะที่ดีทั้งกายและก็ mental นะคะก็อะไรก็ตามที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับ health อย่างเช่นพวก functional drink ก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะ ก็จับ trend innovation ในเรื่องของความงามตั้งแต่ภายในนะคะ หรือในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ที่โฟกัสไปเรื่องของ stress relief ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เกิดทั่วโลก แต่อย่างที่บอกค่ะว่า stage ในแต่ละประเทศอาจจะไม่เท่ากันนะคะที่มากลุ่มที่ 3 นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นเฉพาะบางประเทศนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือเป็น convenience กับ accessibility ทำยังไงให้นวัตกรรมเข้าถึงให้มากที่สุด อย่างเช่น เราเจอเรื่องของ home treatment ในบางประเทศผู้บริโภคไม่สามารถที่จะเข้าถึงสินค้าเหล่านั้นได้นะคะ อาจจะด้วย distance นะคะ หรือว่าแหล่งจัดจำหน่ายเนี่ยเข้าไม่ถึง แต่เป็นการส่งสินค้าอันนี้กลับไป direct to consumer ได้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ หรือแม้แต่การที่ทำให้ผู้บริโภคสามารถที่จะมี beauty regime ที่บ้านได้ ดูแลตัวเองได้ เช่นอยากจะย้อมสีผมนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ซาลอนและทำด้วยตัวเองได้ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ในเรื่องของ convenience นะคะที่นวัตกรรมเริ่มจับต้องตรงนี้มากขึ้นนะคะ อันที่ 8 คือในแง่ของ luxury for all อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเทรนด์ premiumization ของแพงมาดีของแพงมานะคะ แต่มันหมายถึงว่าผู้บริโภคเขามองมากกว่าแบรนด์ ถึงแม้คุณจะเป็นแบรนด์ high end มา แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะ successful เพราะ consumer มองหาอะไรที่เป็น quality ingredient นะคะ เขาจะดูในแง่ของ high quality ingredient แล้วก็ efficacy คือประสิทธิภาพที่แบรนด์นั้นๆเนี่ยสามารถที่จะ deliver ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขามองว่าเขาต้องการที่จะอะไรก็ตามแบรนด์อะไรก็ตามที่ enhance ในแง่ของ natural beauty นะคะ แล้วก็ให้เขามีความรู้สึก indulgence นะคะกับแบรนด์ อันสุดท้ายค่ะก็น่าสนใจอยู่ถึงแม้ว่าเราจะผ่านโควิดมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีเทรนด์นวัตกรรมที่เน้นย้ำในแง่ของการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีเรื่องของ high vitamin C ต่างๆ ก็ยังเป็นเทรนด์ที่ยังคงอยู่แม้ว่าเรื่องของ pandemic มันจะคลี่คลายแล้วก็ตาม แต่ตอนนี้ก็กลับมาระลอกใหม่ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้คือในแง่ของนวัตกรรมที่เราเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น จุดเริ่มต้นแล้วกันค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่สามารถที่จะไปคิดต่อยอดนะคะ อีกอันหนึ่งที่ทำไมธุรกิจ beauty หรือ personal care น่าสนใจนะคะ เพราะว่า ทาง Nielsen IQ อะค่ะ คู่กันกับWorld Data Lab เราทำ prediction เราทำ forecast เอาไว้ ว่าธุรกิจ beauty market ทั่วโลกอะค่ะ จะเติบโตขึ้นมาอีกประมาณ 7 แสนล้านเหรียญสหรัฐ ในอีก 9 ปีข้างหน้า คือในปี 2034 นะคะ โดยที่ 7 แสนล้านที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะ 70%มาจาก beauty product นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าแถบสีชมพูคือ beauty product ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ กับแถบสีเหลืองจะเป็นในแง่ของ beauty service นะคะ จริงๆ ทั้งสอง sector โตควบคู่กันนะคะ แต่ว่า 7 แสนล้านที่เพิ่มขึ้นเนี่ย 70%อันนั้นนะมาจากผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้นนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลย เพราะเราเริ่มเห็น emerging brand ที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมี opportunity ที่เราจะ grab consumer ได้อีกนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นที่น่าสนใจก็คือ 45% ของไอ้ก้อนที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ มันมาจากผู้บริโภคในเอเชียแปซิฟิกถึง 45%นะคะ เราอาจจะเป็น trend setter ในอนาคตอีก 9 ปีข้างหน้านะคะ ว่าเป็น consumer ที่มีการใช้หรือบริโภคสินค้าประเภทนี้เยอะมากกว่าใน region อื่นๆนะคะ ก็ตามมาด้วยยุโรป 20%นะคะ North America 18%นะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำให้เห็น เพราะว่าจริงๆ ทางแบรนด์หรือผู้ประกอบการก็พูดถึงกันมาแล้วอะค่ะว่าเรื่องของการเข้าใจว่า target ของเราคือใครมันสำคัญนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เราบอกว่าอีก 7 แสนล้านเหรียญที่มันจะโตขึ้นในภายในปี 2034 เนี่ยมันมาจาก generation ไหนเป็นหลักนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราดูยอดก้อนแต่ละก้อนที่เพิ่มขึ้นนะคะกลุ่มที่จะเป็นคนเพิ่มยอดขายให้กับ industry นี้มากที่สุดคือ Millennials นะคะ เพราะฉะนั้นเราคงจะมาต้องตอบโจทย์ดูว่า เอ๊ะผลิตภัณฑ์ของเราอยากจะตอบโจทย์ Millennial หรือเปล่า แล้วก็ต้องมาเข้าใจว่า Millennial เขามี interest เขามีพฤติกรรมอย่างไร เขามี pain point อย่างไรนะคะ อีก 2 กลุ่มที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือ Gen Z นะคะ ที่เขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะ contribute ให้กับ industry growth ในแง่ของ beauty market นะคะแล้วก็ Gen X นะคะทีนี้เราลองมาทำความเข้าใจว่า character ของ generation ในแต่ละ generation ในภาพกว้างเนี่ยมีอะไรกันบ้างเผื่อผู้ประกอบการสามารถจะไปต่อยอดต่อได้นะคะ ตอนนี้อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเราอยู่ใน Gen ไหนนะคะเราลองมาดูกัน Gen Alpha ซึ่งคิดว่าไม่ได้มีอยู่ในที่นี้นะคะ Gen Alpha ก็คือผู้บริโภคที่เกิดหลัง 2012 นะคะ Gen Alpha ก็น่าจะอยู่ประมาณ 12-13 ปีนะปัจจุบันนะคะอายุประมาณ 12-13 ขวบ ถามว่าเขาเป็น trendsetter ได้ไหมเขาเป็น trendsetter ได้ กลุ่ม Gen Alpha เนี่ยเริ่มมีการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ beauty product มากขึ้นนะคะแล้วก็จะเติบโตมากขึ้นไปถึงประมาณ 100 1เขาเรียกอะไร1แสนนะคะ1แสนล้านเหรียญในอีก 9 ปีข้างหน้าด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งกลุ่มของ generation ที่น่าสนใจนะคะเป็นผู้บริโภคในอนาคตที่น่าสนใจ แต่เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ Gen Alpha เขามีอิทธิพลกับครัวเรือน คือเขาสามารถที่จะเป็น motivator ให้ในครัวเรือนได้กับครอบครัวได้ว่าทำไมไม่ไปร้านนี้สิทำไมไม่ลองสินค้าประเภทนี้สิ เพราะว่า Gen Alpha เขาเสพเรื่องของโซเชียลเยอะ เขาเสพเรื่องของ information เยอะกว่าใน generation อื่นๆ เขาเกิดมาพร้อมดิจิทัลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ากลุ่มนี้สำคัญไหมสำคัญ เพราะว่าอาจจะเป็น key influencer ได้ แล้วก็เป็น future spender ในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Gen Alpha นะคะจะมีส่วนช่วยในการ influence decision ของ household ได้มากขึ้นถึงเกือบ 3 เท่าเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้มองไว้ด้วยว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่จะไปตอบโจทย์หรือว่าจับกลุ่ม Gen Alpha นะคะเพราะเขาเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะกลุ่มที่ 2 ค่ะ Gen Z ค่ะ ก็คือกลุ่มผู้บริโภคที่เกิดตั้งแต่ปี 1997 นะคะจนถึง 2012 นะคะ Gen Z เนี่ยเป็น population ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนะคะแล้วเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร กลุ่ม Gen Z ก็คือเขามองหาอะไรที่อะไรแปลกใหม่ อะไรที่เป็น fun แบรนด์ที่พูดถึงเขาเข้าใจเขาเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ 39%ของ Gen Z บอกว่าเขากำลังมองหาสินค้าที่มีคุณภาพ ไม่ได้หมายความว่าสินค้าราคาแพงนะคะ แต่สินค้าที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นดูแลตัวเอง ซึ่งเขาเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังตอบโจทย์เขาไม่เพียงพอด้วยซ้ำนะคะ แล้วกลุ่ม Gen Z เนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าเขามีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายในกลุ่มผลิตภัณฑ์เรื่องของสกินแคร์เนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยในอีก 12 เดือนข้างหน้านะคะในแง่ของการเข้าถึงกลุ่ม Gen Z เขาก็บอกว่าเขาพึ่งโซเชียลมีเดียเยอะนะคะในการที่จะดูว่าเขาจะซื้อสินค้าอะไรนะคะอ่านรีวิวเยอะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คงจะเป็น key channel key communication channel เหมือนกันถ้าเราจะเข้าถึง Gen Z นะคะเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะอยู่กลุ่ม Gen Z ด้วยนะคะก็เชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นreflection สั้น ๆ นะคะที่บอกว่า character ของกลุ่ม Gen Z เป็นอย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เรามาดู Millennials กันบ้างนะคะ Millennials คืออายุประมาณ 30 จนถึง 40 ต้น ๆ นะคะ คือ 1981 ถึง 1996 นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็น biggest beauty spender ในอีก 9 ปีข้างหน้านะคะในปี 2034 ค่ะกว่าครึ่งนะคะเขาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเขาคิดถึงแต่รูปลักษณ์คือถึง external experience ของตัวเองตลอดเวลา obsess กับความสวยความงามอยู่แล้วนะคะแล้วก็ครึ่งหนึ่ง 51%บอกว่าปกติเขาใช้สกินแคร์อยู่แล้วในทุกๆวันใช้ regularly ด้วยไม่ขาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็น heavy user ด้วยนะคะแล้วก็เป็น biggest spender แต่สิ่งที่เขามองหาซึ่งเขามองว่าปัจจุบันเนี่ยบางแบรนด์อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะก็คือเขามองหา creative beauty routine สอนเขาหน่อยได้ไหมว่าจากการที่เขามี regular routine แบบนี้เขายังขาดอะไรอีกไหมในการที่จะทำให้เขามี รูปลักษณ์หรือว่า appearance ที่ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงเทรนด์ที่เราเห็นนะคะว่ากลุ่ม Millennial เนี่ยเขามีการซื้อเครื่องสำอางมือสองและ second hand อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับบางคนนะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ มันจะมีเว็บไซต์หรือออนไลน์ที่พูดถึงว่ามีผลิตภัณฑ์cosmetic ที่อาจจะใช้น้อยมากหรือไม่เคยใช้เลยแต่ซื้อมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้เอามาขายต่อ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ attract to millennial เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซอสที่เราจะเข้าถึงผู้บริโภคได้นะคะ Gen X ค่ะ ก็ในช่วงอายุ 40 กลางๆนะคะ ขึ้นไปจนถึง 50 เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ 1965 นะคะ จนถึง 1980 กลุ่ม Gen X เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่ spend เรื่องของ beauty product เยอะที่สุดณ ปัจจุบันนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ motivate เขาว่าทำไมเขาถึงใช้ skin care หรือใช้ cosmetic นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากให้รางวัลกับตัวเอง อยากจะรู้สึกดีกับตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาชมเขา แต่เขาอยากจะดูดีในสายตาของตัวเองนะคะ 82%นะคะ ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่ชี้ในแง่ของการแก้ปัญหา anti aging นะคะ อันนี้จะเป็น attribute หลักของกลุ่ม Gen X นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแต่ว่าตอนนี้เขาเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยประมาณไม่ใช่ทั้งหมดที่สามารถจะ address need ของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมองหานวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่ตอบโจทย์ specific ของเขาได้มากขึ้นนะคะ 38%ของ Gen X นะคะบอกว่าเขาก็ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกัน ในการที่จะดูรีวิว จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์เลือกดูว่าจะซื้อสินค้าอะไรนะคะแล้วก็ในการที่จะบอกว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆบ้าง เขาก็จะพึ่งโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะคะ อีกหนึ่ง gen ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะคือ Baby Boomer นะคะ Baby Boomer เนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ gen ก่อนๆหน้านี้เขาอาจจะ spend ไม่ได้เยอะเท่านะคะ แต่เขาเนี่ยก็เป็น second largest spender นะคะเป็น gen ที่ใหญ่อันดับ 2 ในการใช้จ่ายเรื่องของผลิตภัณฑ์ beauty care นะคะเขาเริ่มดูหามองหาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเขา prevent นะคะมองหา preventive นะคะเพื่อจะลดปัญหาในอนาคตมากกว่าจะเป็นการแก้ไขนะคะเขาเริ่ม act มากขึ้นนะคะมากกว่าจะเป็น reactive นะคะอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจสำหรับกลุ่ม baby boomer ก็คือเขามีความ loyal ต่อแบรนด์มาก ถ้าเขาใช้ถูกจริตตอบโจทย์เขา เขาจะอยู่กับแบรนด์นาน แล้วก็อาจจะยากหน่อยในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็จะให้ความสำคัญกับแบรนด์ heritage มากหน่อยนะคะแบรนด์ที่อยู่มานานแล้วมีการ proven แล้วนะคะเป็นไปได้นะคะ 42%ของ baby boomer ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะ sensitive กับ price มากกว่า gen อื่นๆนะคะ lower price เนี่ยจะสามารถที่จะ attract ให้เขาลองสินค้าของคุณได้นะคะนี่คือกลุ่ม baby boomer นะคะประเด็นหนึ่งที่ทาง Nielsen IQ จัดทำขึ้นมาว่าให้เราเห็นการแตกต่างหรือความเหมือนกันของแต่ละ generation นะคะเพราะเราเชื่อว่ามันไม่มีสินค้าอะไรหนึ่งตัวที่มันเหมาะกับทุกวัย ทุกเพศ ทุกโจทย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราต้องการที่จะ target ใครนะคะปัญหาที่เราต้องการที่จะ solve คืออะไรนะคะแล้วเราถึงจะได้เลือกถูกว่ามันคือ benefit claim อะไรนะคะ way ที่เราจะ communicate กับเขาคือแบบไหนนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการหรือเป็น marketing เป็น marketer นะคะในธุรกิจที่เป็น beauty care หรือ skin care หรือมีความสนใจที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจมากนะคะเพราะดูจากอัตราการเติบโตเมื่อสักครู่อันนั้นประเด็นหนึ่งละนะคะว่าปีต่อปีโตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะประเด็นที่2คือ ยังไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นั่นหมายความว่าคุณยังสามารถมีโอกาสไม่ใช่แค่แย่ง market share แล้วนะคะคุณยังสามารถมีโอกาสที่จะ educate consumer สร้าง occasion ให้เขาหันมาใช้สินค้าที่ดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต่อยอดธุรกิจไปได้อีกไม่ใช่แค่แย่งกันเองแล้วนะคะแล้วก็อันที่3คือถ้าคุณที่อยากจะออกผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามต้องเข้าใจtarget group ของเราก่อนว่าเขามี pain point อะไรนะคะแล้วทุกอย่างมันจะตามมาที่ง่ายขึ้นนะคะคุณจะมี communication message ที่ clear ขึ้นคุณจะมี product claim ที่ตอบโจทย์กับแต่ละ generation ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะท้ายที่สุดก็คือจะสามารถ control เรื่องของ ROI หรือ investment ที่คุณจะมีต่อแบรนด์ให้ได้เหมือนรัดเข็มขัดมากขึ้นไม่ได้หวานไปนะคะก็อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ทาง Nielsen IQ รับมาฝากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจตัว material ตัวนี้ค่ะสามารถดาวน์โหลด QR นี้ได้เลยนะคะก็หวังว่าข้อมูลที่เรามาแชร์ในวันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับทางแบรนด์ทางผู้ประกอบการไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ